ช่วงนี้ร้านอาหารเกาหลีเยอะอยู่แต่รสชาติเหมือนที่เกาหลีไม่เยอะเท่าไหร่ไม่ต้องไปเกาหลีนะคะเออที่นี่เหมือนที่เกาหลีแท้ๆ สวัสดีค่ะฉันชื่อมาดามหงร้านชื่อ Peninsula อยู่ที่พระรามสาม
มาดามเป็นคนเกาหลีแท้ๆเลยใช่ไหมครับ
คนเกาหลีค่ะทำงานเป็นไกด์ฉันอายุเยอะเป็นไกด์ไม่ได้พี่สาวกับพี่สะใภ้ร้านเอ่ออาหารเกาหลีทำเก่งแล้วครั้งแรกพี่สาวมาช่วยให้เอ่อทำอาหารเกาหลี
อืม
ช่วงนี้ร้านอาหารเกาหลีเยอะอยู่แต่รสชาติเหมือนที่เกาหลีไม่เยอะเท่าไหร่ร้านเราก็รสชาติแท้ๆเหมือนที่เกาหลี ทำกิมชีด้วยแต่เราก็ทำเองหมดเลยอาหารเกาหลี เอ่ออร่อยที่สุดจังหวัดชลาดู สมาจากชลาดู
ตอนมาดามมาอยู่เมืองไทยแรกๆครับตอนนั้นคนไทยเริ่มชอบอาหารเกาหลีหรือยัง
ไม่ค่อยรู้จักค่ะคนไทยก็ไม่เยอะครั้งแรกเราลูกค้าคนไทยไม่มีคนเกาหลีหมดเลยคนเกาหลีทุกคนพูดว่าเข้ามากินข้าวที่นี่รสชาติเหมือนที่เกาหลี อร่อยกว่าเกาหลี
อืม
ช่วงนี้ทุกที่อ่ะชอบกินตัวเองคนเดียวแต่
ชอบทานข้าวคนเดียว
แต่ที่เกาหลีไม่ใช่ทุกคนนั่งด้วยกันกินด้วยกันที่นี่เออสมมติคนไทยเข้าไปร้านอาหารเกาหลีสั่งอันนี้ของฉันอันนี้ก็ตัวเองใช่ไหมคะเออทุกคนก็ไม่เหมือนกันแต่ที่เกาหลีไม่ใช่เป็นหมอเออกินด้วยกันเออ
อืม แชร์กัน อาหารเกาหลีกับอาหารไทยเนี่ยมันมีความคล้ายกันในส่วนไหนบ้าง
เยอะอยู่คนเกาหลีชอบเผ็ดๆคนไทยเหมือนกันเผ็ดๆคนเกาหลีชอบมันน้ำปลาหอมคนไทยเหมือนกันแล้วก็อาหารเหมือนกันเยอะอยู่รสชาติใกล้ๆกันต้มตำแล้วก็มาม่าแกงส้มกับซุปกิมจิ
งั้นแสดงว่ามาดามก็ต้องมีอาหารไทยที่ชอบ
เยอะ
อะไรบ้างครับ
ส้มตำยำมาม่ายำวุ้นเส้นเอ่อปลาปุงคารี
เนื้อเนี่ยทางร้านจะย่างให้ก่อน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทำไมถึงย่างให้ก่อน
เรา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ยังให้ใช่ไหมคะเออใช้ทันอยู่ใช้ทันก็อร่อยกว่าหอมด้วยเราก็มีเตาเออตรงกันมีซุปไม่ใช่บาร์บีคิวอย่างเดียวซุปต๊อกบกกี้กินได้แล้วก็ไข่ตุ๋นด้วยเรามีสี่อย่างอ่ะเปลี่ยนได้ด้วย ปกติฉันไม่ชอบไก่แต่ร้านเราของร้านเราชอบมากค่ะคนไทยคิดว่าบาร์บีคิวเป็นบาร์บีคิวก็เป็นหมูอย่างเดียวไม่ใช่ไก่มีด้วยนะคะร้านเราไก่อร่อยที่สุดเนื้อนุ่มมาก
น้ำจิ้มที่นี่ก็คือเหมือนเป็นน้ำจิ้มเกาหลีแท้ๆอะไรอย่างเงี้ย
ทำเองค่ะ
ค่ะมาดามทำเองเลย
ทำเองค่ะน้ำจิ้มทุกร้านไม่เหมือนกันเราน้ำจิ้มทำเองฉันคิดว่าฉันชอบรสชาติอย่างนี้เออคนไทยชอบตอนนี้เราตอนนี้คิดอยู่คนไทยชอบน้ำจิ้มอะไรแล้วก็คนเกาหลีชอบอะไรตอนนี้คิดอยู่เดี๋ยวทำต่อต่อต่ออีกค่ะ ไม่ต้องไปเกาหลีนะคะเออที่นี่เหมือนที่เกาหลีแท้ๆอยู่ที่พระรามสามปัตตลอดค่ะเอามาเที่ยวกินเยอะๆค่ะ
ขอบคุณมาดามมากค่ะ
ขอบคุณค่ะอ่าขอโทษด้วย อ่า